โอเคสวัสดีทุกคนด้วยผมนะโอ้ผมเป็นเช่นเคย ก็ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมนะก็แค่จะมารีวิวไคจูให้ผมนะ ซึ่งไคจูที่ผมจะรีวิวในครั้งนี้ก็จะเป็นเจ้า ไหนวะ Mechagodzilla สองพันยี่สิบเอ็ดในผมนะ ก็จะรีวิวตามที่ผมโพสต์ไปเลย โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรีวิวเลยดีกว่า โอเคนี่ก็คือเจ้า Mechagodzilla สองพันยี่สิบเอ็ดผมนะ เราตัวโมเดลเลยดีกว่า จะประมาณนี้วะเป็นสีเงินเงินปนปน คีบหลังก็จะเป็นซี่ๆวะนะคล้ายกับเออกระดูก ส่วนท้องก็คล้ายกระดูกผมนะอกก็เหมือนกัน ดวงตาก็เป็นประมาณนี้ผมนะ ดวงตาถือว่าเท่มากสีแดง โดยไปก็คล้ายๆกับ Terminator เหมือนกันนะเนี่ย ที แปดร้อย ส่วนในช่องปากก็จะมีเอ่อไหนดิ ในช่องปากหน่อย ก็จะมีเครื่องบดขนาดยักษ์อยู่ด้วยผมนะ ส่วนในปากส่วนในตรงในปากก็จะมีปืนลำแสงโปรตอนอยู่ด้วย โอเค ส่วนตัวอกนี่ ก็ไม่ก็ประมาณนี้ครับส่วนอก แต่ตรงนี้แม่งไม่แต่ตรงนี้ในหนังไม่มีนะ เดี๋ยวก็ไหนดิ อะไรวะเนี่ย ตรงนี้ผมนะก็จะเป็นปืนที่ติดอยู่บริเวณเอ่อหลังหลังไหล่ผมนะ ตัวก็จะมีประจุไฟฟ้าช็อตขึ้นตามตัวประมาณนี้ผมนะ ส่วนตัวคีบหลังก็เขาก็ใส่รายละเอียดที่มันจะขยับได้ด้วยผมนะ เดี๋ยวเรามาดูดี เนี่ยผมนะจะเป็นการขยับขึ้นวันนี้ แล้วก็จะมีการขยับลงด้วยดูเนี่ย รายละเอียด ตรงหางผมว่าก็จะเป็นสว่านวันนี้ผมนะ ตอนอยู่เฉยๆมันก็จะเป็นมีดพับเก็บแบบนี้ ตรงมือ ก็จะเป็นวิสาคล้ายกับตะขอผมนะเป็นมือของกิ้งก่ากับกิ้งก่าคาเมเลียน ตรงมือก็จะเป็นการติดเอ่อสว่านไว้ด้วยผมนะเนี่ยจะมีสว่านติดด้วย มือก็สามารถหมุนด้วยแบบสามร้อยหกสิบวงขา ส่วนแล้วรู้สึกว่าตรงขากับแขนนี่คือแทบจะใหญ่พอๆกันเลย โอเคประมาณนี้ รีวิวรูปร่างหน้าตามากพอละ เราไปดูแอนิเมชันเลยดีกว่า แอนิเมชันในการเดินก็จะประมาณนี้ผมนะ ตอนเดินก็จะมีเสียงเลยนะ อันนี้ผมนะ ต่อไปแอนิเมชันในการวิ่ง ตอนนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างวิ่งไวเลยผมนะสำหรับพวกตัวใหญ่ๆ ถือว่าวิ่งไวกว่าหลายๆตัวที่อยู่ในเกมนะเนี่ย แต่แต่ก็น่าจะยังไม่เท่าพวกอีวาเจจากัวแล้วก็คอง ต่อไปเรามาดูเรามาดูแอนิเมชันการขึ้นใต้น้ำดีกว่า ตัวสูงเกิน เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ได้ไหม โอ้ตัวมันสูงเกินน่ะ เฮ้ย โอเคได้ละ เดี๋ยวมาตรงนี้จะได้ดูชัดๆ โอเค จะประมาณนี้ผมนะเป็นการโน้มตัวด้านหน้าแล้วก็ใช้มือในการหมุนเป็นเหมือนใบพัด แล้วก็จะเป็นการแกว่งหางแล้วก็ขยับขาผมนะแล้วก็จะมีประจุไฟฟ้าเลื่อนตามตัวแล้วก็มีเสียงด้วยดู เนี่ยครับผมมันจะมีเสียงด้วย ตอนเคลื่อนที่ก็จะประมาณนี้ อารมณ์ก็เหมือนกับเอ่อเรือดำน้ำผมนะเรือดำน้ำขนาดยักษ์ เจ้าไปก็คล้ายๆกับเรือดำน้ำของโคคนนั้นเลยนะ จะพูดดีกว่าโอเค โอเค ปึ๊บ โอเคมา เพื่อเป็นการเสียเวลาเรามารีวิว skill ของมันเลยดีกว่าผมนะ skill ที่หนึ่ง จะเป็นการมือแล้วก็ต่อยผมนะ โอเคไหม ก็เป็นการเดินง้างแล้วก็ต่อยผมนะวันนี้ เดี๋ยวผมนะชาร์จพลังแล้วก็ต่อย ต่อไป skill ที่สอง เป็นการกระทืบเท้าวันนี้ผมนะเหมือนตอนที่กระทืบก็อดซิลล่า วันนี้ ต่อไป skill ที่เอ่อสาม เป็นการใช้หางจิ้มวันนี้ผมนะ หางมันก็จะเปลี่ยนเป็นสว่านแล้วก็จิ้ม อันนี้แล้วก็หมุนได้ด้วย ต่อไปท่าไฮไลท์เจ้าตัวนี้ skill ที่สี่ Proton Stream นี่ผมนะ จะเป็นการใช้พลังรอบโบยิงลำแสงโปรตอนออกไป ถือว่าปล่อยได้นานอยู่นะเนี่ย ต่อมาฮะท่าสุดท้ายท่าที่ห้า จะเป็นการยิงขีปนาวุธออกไปผมนะ ตอนยิงปืนก็จะเคลื่อนที่ไปตรงหัวไหล่พอดีผมมาแล้วก็ยิงขีปนาวุธออกไป เดี๋ยวดูดี เนี่ยผมนะ ประมาณนี้ถือว่าสนใจรายละเอียด อาวุธปืนก็บังคับได้ด้วยผมนะ แล้วตัวนี้ก็เป็นท่าพิเศษคือท่า V ผมนะ ท่า V ก็จะประมาณนี้ เป็นการแดนซ์ไปด้านหน้าประมาณนี้ การกระโดดนั่นเอง ซึ่งเอามาไว้ไว้สำหรับการหลบหลีกแล้วก็ใช้ combo ท่า กับท่าอื่นผมนะเช่น combo ท่าหนึ่งวันนี้ การพุ่งแล้วก็ไปต่อยวันนี้ผมนะเดี๋ยวดูอีกทีเมื่อกี้เห็นไหมชัด ฟับตอนนี้ผมนะ ซึ่งก็จะกับซึ่งก็จะ boost damage ให้ท่าหนึ่งเป็นการตีที่แรงขึ้นผมนะ จากแต่เดิมหกร้อยเก้าสิบห้าใช่ไหมตอนนี้เป็นเท่าไหร่ ปึ๊บ เก้าร้อย แรงมาก นอกจากนอกจากท่าหนึ่งแล้วก็สามารถใช้ combo กับท่าอื่นเช่นท่าสามวันนี้ วันนี้ผมนะ แล้วก็ใช้กับท่าห้าได้ด้วยดู ประมาณนี้เนาะ เรียกว่าเป็นตัวที่มีการ combo ได้หลากหลายมาก ต่อไปเอาเสียงคำรามดีกว่าเสียงคำราม R ประมาณนี้ ก็ก็เป็นการก็เป็นเสียงครับเสียงคำรามก็อดซิลล่าที่มีเครื่องจักรด้วยผมนะ เสียงเสียงที เป็นการหัวเราะประมาณนี้ผมนะ ก็จะประมาณนี้ผมนะ ขอไปสับเสียงรบกวน ประมาณนี้ผมนะสำหรับ skill เจ้าเมกากอดซิลล่าสองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นหนึ่งในไคจูที่ค่อนข้างที่เก่งมากผมนะ น่าจะเป็นไคจู MonsterVerse ตัวเดียวเลยบ้างที่เป็นระดับ end game ถ้าถ้าไม่นับพวกเทอร์โมแล้วก็ฟอสไบมาเนี้ยน่าจะเป็น end game ตัวเดียว ก็สำหรับคลิปนี้ขอก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยผมนะหรือชอบมากก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็เจ้าเมกากอดซิลล่าขอตัวลาไปก่อน พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ